พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
โอเค
วันนี้สอนวันที่ 3 แล้วค่ะ เรื่องฝุ่นจิ๋วเข้าร่างค่ะ step แรกที่เราสอนก็จะเป็นทบทวนความรู้ของวันที่ 1 และวันที่ 2 เราก็จะให้เด็กๆดูคลิปเป็นคลิปของยูนิเซฟ
ทำให้เกิดโรคด้วยนะ
ฝุ่นมันเข้าไปในร่างกายแล้วมันจะเกิดอะไร ก็ให้เขาลองดูแล้วก็ให้เขาสนทนาโต้ตอบกับเขาค่ะ
สมองเราตายไปแล้ว
เขียวคืออะไรอ่ะพี่
โอ้โห
เด็กๆชอบค่ะรู้สึกว่าเด็กๆอ๋อเข้าใจง่ายว่าอ๋อมันเข้าไปทางนี้นะ
มาแล้วนะนี่
แต่ว่าตอนที่เรายังไม่ได้อธิบายภาษาไทยคู่ไปด้วย เขาก็จะงงว่าไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไร ตรงนี้มันคืออะไร อย่างที่เขาเดาสีแดงๆที่ว่าเขาว่าหลอดอาหารหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไปตรงเลือดแล้วเขาก็อ๋อแล้วมันก็ขึ้นสมอง
เห็นหรือเปล่า คุณไม่เห็นหรอก ก็เพราะพวกเราน่ะตัวเล็ก พวกเราคือแก๊งสารพิษที่อยู่ใน PM 2.5
เปิดคลิปให้เด็กๆดูในเรื่องของเจ้าตัวการ์ตูนแก๊ง4ตัวค่ะ แล้วก็สนทนากับเด็กๆ เจ้าตัวพวกแคดเมียม พวกอะไรอย่างนี้ ซึ่งเขาไม่ชินหู หรือเขาไม่มีประสบการณ์เดิมอย่างเงี้ยค่ะ เจ้า PAHS แล้วประหลอด แล้วก็เจ้าสารหนู ซึ่งอย่างเงี้ยอาจจะไม่คุ้นชินเขาแล้วเขาก็ไม่มีประสบการณ์เดิม ซึ่งวันนี้เขาได้รับประสบการณ์ใหม่ไป ก็น่าจะจดจำได้
มี4ตัวไอตัวนี้คืออะไร4ตัวเนี่ยรวมกันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนทางไหน
จมูก
ทางจมูกปุ๊บก็จะทำให้เราเป็นอะไรเมื่อกี้เขาบอกโรคผิวหนังมีอะไรอีก
อัมพาต
อัมพาตอะไรอีกคะ
จากนั้นก็ให้เด็กๆเล่นเกมค่ะ เป็นเกมจัดกลุ่ม กลุ่มที่ 1 ก็จะเป็นแก๊ง 4 ตัว 4 ไวรัสของ PM 2.5 ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นแหล่งที่มาของการเกิดเจ้า PM แล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นโรคที่ตามมาค่ะ ตอนแรกก็กังวลอยู่ว่าบางทีเขาก็อาจจะคิดซับซ้อนไปว่าอ๋อไอ้เจ้าตัวนี้มันต้องเป็นที่มาแบบนี้ ซึ่งอาจจะแบบเด็กบางคนก็อาจจะรู้เลยว่าอ๋อตัวหนังสือให้ไปอยู่กับกลุ่มตัวหนังสือ แล้วก็กลุ่มเจ้าแหล่งกำเนิดของมันอ๋อมีอะไรบ้างให้ไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็เจ้าตัวไวรัส4ตัวให้มาอยู่ด้วยกันอันนี้ แล้วพอทีนี้บางคนก็อาจจะคิดเยอะไป หนูเห็นบางคนก็เอ้ยไอตัวนี้ มันต้องมามีควันบุหรี่อยู่ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนเขาคิดไปอีก step หนึ่งก็เลยอาจจะเหมือนค่อนข้างที่จะยากสำหรับเขานิดนึง แต่เขาอาจจะแบบคิด advance ไปแล้ว ถ้าเกิดเด็กไม่ได้เราก็จะใช้วิธีแบบขอตัวช่วย เพื่อที่จะเข้าไปช่วย ค่อยๆบอก ค่อยๆสอน ค่อยๆแนะนำ
บุหรี่ไหนใครหาภาพบุหรี่เจอหยิบมา คนเดียวคนเดียวคนเดียวโอเค มายืนด้วยกันแหล่งที่มาของไอ้เจ้าตัว PAHS หมดหรือยังมีควันบุหรี่ อะไรนะ ควันรถ
ลง
โรงงาน แล้วมันทำให้เป็นโรคอะไรล่ะจำได้ไหม
มะเร็ง
มะเร็ง
ปอด
มะเร็ง
คิดว่าเราควรจะเข้าใจเพิ่ม
ให้เด็กๆไปดูคลิปจากคุณหมอ
คือ
แล้วก็นักวิชาการที่เป็นคลิป PM นะคะ 2.5 ว่าเมื่อมันเข้าไปในร่างกายแล้วจะเป็นยังไง รู้เลยว่าเด็กๆได้ค่ะ เด็กๆเขารู้แล้วว่า เมื่อมันเข้าไปในร่างกายแล้วว่ามันจะส่งผลให้เกิดอะไรขึ้น ก็คือเขาตอบว่าสมอง ค่ะ ใช่เขาตอบคำถามได้